สวัสดีครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับ วันที่ 18 นะครับวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับ วันนี้ก็ อยู่กับ แดงนครอุบล นะครับ พ่อพันธุ์ไทยหลังอาน กับ แม่ขนมครับแม่ขนมนี่ปลดระวางแล้วนะครับ อายุ 7 ปี อายุ 7 ปีเศษส่วนแดงนครอุบลเนี่ย อายุ 7 ปีเต็ม นะครับ 7 ปีเต็ม ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ มีจิตประสาทที่ดี นะครับ โครงสร้างสูงใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่เปิดผสมนะครับ รอก่อนยังไม่เปิดผสมเขายังทำงานได้อยู่นะครับเพราะว่าผ่านศึกเหนือเสือใต้มาสงครามบ้านท้ายมานานมาหลายตัวเหมือนกัน นะครับตัวนี้ขี้อ้อนครับ แดงนครอุบลขี้อ้อน นะครับ สูงใหญ่ไหนดูสิ ก็มีเวลาเล่นกับเขาบ้างนะครับการเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานหรือจะ สุนัขสายพันธุ์อื่นๆก็เหมือนกัน นะครับก็ต้องมีเวลาอยู่กับเขา บ้าง นะครับได้ ทำความรู้จักความคุ้นเคยเพื่อที่จะ สร้างความเป็นกันเองนะครับให้กับ สุนัขกับเรานะครับเพื่อที่จะควบคุมคอนโทรลให้เขาให้ได้ นะครับ มีคนถามเข้ามานะครับว่า เราเลี้ยงหลายๆตัว นะครับเลี้ยงสุนัขหลายๆตัว เวลาเขาเห็นเราเนี่ย เขาดีใจเขา แสดงความดีใจอย่างไร นะครับ อันนี้จะมาเล่าให้ฟัง นะครับ อย่างเช่นตัวนี้แดงนครอุบล แดงนครอุบลเนี่ย ผมจะปล่อยเขาไว้ตอนกลางวันที่ไปทำงาน นะครับไปทำงานนี่จะปล่อยแดงนครอุบลไว้ เสร็จแล้วเวลาเลิกงานเรากลับมาจากบ้าน มาจากโรงเรียน นะครับ เขาจะมองเห็นคือเขา จะรู้เลยว่าประมาณ4 โมง เย็นหรือประมาณ 4-5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะมานั่งรอ ในตำแหน่งเดิมทุกวันนะครับผมสังเกตนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะมาดูเลยว่า รถเราวิ่งมานะครับเขาจะมองเห็นรถเราก่อนเลย ครับเขาจะมองเห็นรถเราเขาวิ่งมาพอรถเราวิ่งมาปุ๊บ เขาจะเริ่มเห่าดีใจแล้ว เห่าดีใจ นะครับเห่าดีใจแล้วก็จะรีบวิ่งไปที่หน้าบ้าน นะครับเพื่อต้อนรับ นะครับเพื่อต้อนรับที่หน้าบ้านเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ บางวันนะครับก็มี ขนมนะครับติดไม้ติดมือมาบางวันก็ไม่มีก็ลูบหัว นะครับ นะครับ ก็จะเปิดประตูปุ๊บผมก็จะมาเปิดกรงเพื่อที่จะเอารถเข้าบ้านนะครับคือที่คอกแดนดอกบัวนี่ไม่ได้ปล่อยสุนัขออกไปข้างนอกนะครับเลี้ยงในฟาร์มปิด นะครับเลี้ยงในฟาร์มปิดเลี้ยงในบ้าน นะครับเลี้ยงในฟาร์มปิดในบ้านก็ จะปล่อย เอามาเปิดกรงปุ๊บ ผมก็จะเรียกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว นะครับเขาจะวิ่งเข้ากรง นะครับ บางทีก็ต้องจูงบ้างคือประมาณว่าบางทีเรารีบ อยากเอารถเข้าบ้าน นะครับเขาก็พยายามที่ จะหยอกจะ ปฏิสัมพันธ์กับเราพูดง่ายๆ แต่ว่าบางทีเรารีบเราก็ต้อง มี ลักษณะการดึงการจูงบ้างนะครับแต่ว่า บางวันเราก็บอกง่ายนะครับนี่เป็นลักษณะของหมาไทยหลังอาน นะครับเขาก็จะเข้ากรงแล้วก็ เอารถเข้าปิดประตูนะครับสาเหตุที่ทำแบบนี้ที่ไม่ได้ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ก็ มีเหตุผลนะครับคือในส่วนหนึ่งคือหมาไทยหลังอานเนี่ยมันเขาด้วยนิสัยของเขาคือเขาเป็นสัตว์สังคม นะครับ ต้องการความเป็นผู้นำเป็นจ่าฝูงพูดง่ายๆพอเราปล่อยออกไปข้างนอกปุ๊บมันจะไปฟัด นะครับ ไปฟัดไป มีเรื่องกับหมาบ้าน นะครับ ตัวไหนเก่งตัวไหนเก่งก็ โอเคเอาชนะไปแต่ว่าการเอาชนะก็ต้องมีบาดแผลขึ้นมานะครับอยู่แล้ว ก็ในส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้มกับการที่ เขาไปมีเรื่องข้างนอกแล้ว เราต้องมารักษา นะครับ ก็เลยไม่ปล่อยไป นะครับในประเด็นที่สองคือการที่สมมุติว่าเราปล่อยไปแล้ว นะครับไปอยู่กับ หมาตัวอื่นๆข้างนอก นะครับบางทีเขาอาจจะนำเชื้อโรค ต่างๆนำเห็บหมัดนำพยาธิต่างๆที่อยู่กับสุนัขตัวอื่นๆนะครับ เข้ามาใน ภายในบริเวณบ้านของเราด้วยที่เรามีสุนัขหลายตัว รวมทั้ง บางจังหวะบางโอกาสนี้เราก็มีลูกสุนัข นะครับ ก็จำเป็นเลยคือไม่ปล่อยออกข้างนอก นะครับบางทีนำเห็บหมัดเข้ามานำพยาธิลำต่างๆเข้ามานะครับ นำโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกี่ยวกับสุนัขเนี่ยเข้ามา ในบริเวณบ้านของเรา นะครับก็ไม่คุ้ม นะครับก็ไม่คุ้มอย่างที่ผม เคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องที่ว่า ลูกหมาสีแดง นะครับลูกหมาสีแดงผมมีผู้คนมา มีผู้สนใจนะครับมาเข้ามาใน มาดูหมาพูดง่ายๆมาดูหมามาเยี่ยมมาเลือกหมานี่แหละจะซื้อหมา นะครับแต่เผอิญเราไม่รู้ว่า เขามีพาหะมาด้วยไง นะครับอันนี้ไม่ได้โทษเขานะด้วยความที่เขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เขาก็มาจับมายกมาหยิบตัวนี้สวยตัวนี้สวยนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐาน นะครับ ก็เขาก็กลับไปเขาด้วยเขาอยากมาดูหมาอยากมาดูว่าฟาร์มเลี้ยงยังไงหมามีความสวยสง่ายังไงจริงตามที่โฆษณาไว้ไหมเขาก็มาดูนะครับ ผ่านไปหลังจากกลับไปประมาณ5วันนะครับที่ผมเคยพูดไว้ นะครับลูกสุนัขก็เริ่มมีอาการ ซึม สรุปว่าสุนัขชุดนั้นก็เป็นพาโวไวรัสนะครับเป็นลำไส้ ผมก็รักษา ด้วยวิธีการของผมนะครับที่เคยกล่าวไว้ถ้าอยากรู้วิธีการรักษาก็ลองย้อนไปดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้นะครับว่ารักษาอย่างไรนะครับ มีสุนัขอยู่8ตัวนะครับที่ติดพาโวไวรัสทั้งหมด ลูกสุนัขนะครับติด รวมทั้งหมาโตบางตัวด้วยนะครับก็ติดนะครับแต่ว่าหมาโตเขามีภูมิต้านทาน นะครับที่สูงผมก็ หมาโตรอดทุกตัวนะครับส่วนหมาเล็กนะครับลูกหมาประมาณอายุเดือนเศษๆนะครับ8ตัวนะครับตายตัวหนึ่งครับ ก็รอด7นะครับรักษาด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ถึงมือหมอเพราะว่าด้วยความจำเป็นในหลายด้านนะครับ ลองไล่ย้อนไปดูคลิปได้นะครับอันนี้คือ เหตุผลว่าทำไม คนเลี้ยงหมาโดยคนทำฟาร์มเนี่ย จะไม่ค่อยเอาหมาออกข้างนอก นะครับ และก็คนทำฟาร์มเนี่ยถ้าอยากคิดจะทำฟาร์มนะครับหนึ่งเลยคือคุณต้องมีบริเวณ นะครับ มีบริเวณมีรั้วรอบขอบชิด นะครับมีบริเวณมีรั้วรอบขอบชิดให้ ไทยหลังอานเนี่ย ได้วิ่ง นะครับได้สร้างกล้ามเนื้อได้ออกกำลังกายด้วยที่เขาเป็นหมาที่พลังงานเยอะพอสมควรนะครับต้องได้วิ่ง นะครับต้องได้วิ่งต้องได้ ออกกำลังกาย นะครับถ้าคนจะทำฟาร์มนะครับแต่ว่าถามว่า คนทั่วไปที่จะเลี้ยงแค่ตัวหนึ่งสองตัวนี่เลี้ยงในบ้านที่มีขนาด มีพื้นที่ไม่เยอะ ได้ไหมนะครับได้ นะครับเราก็ใช้วิธีการอื่น นะครับวิธีการอื่นที่จะไม่ให้เขาวิ่งด้วยตนเองเช่นเราพาเขาไปปั่นจักรยานพาเขาจูงออกนอกบ้าน นะครับนี่ผมย้ำเลยนะครับว่า ให้จูง ก็คือมีสายจูงพาเวลาเราพาเขาออกไปนี่ให้จูง นะครับ ให้จูง อย่าปล่อยเขาไปธรรมชาติ นะครับอย่าปล่อยเขาไปในก็คือพาเขาจูงให้มันอยู่ในสายตาทำไมถึงบอกเช่นนั้นว่า สุนัขไทยหลังอานนี้จะไปกัดคนไหม นะครับ เท่าที่อยู่กับผมไทยหลังอานนี่ไม่เคยกัดนะครับผมเลี้ยงมา10 ปีมีคนเข้ามาในบ้านก็ไม่กัดแค่เห่า เอาทำไมครับเห่าเพื่อที่จะ ให้รู้ว่า มีคนบุกรุกมีคนมีสิ่ง มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านนะครับผมคือหน้าบ้านผมจะเปิดปิดประตูแต่ว่าไม่ได้คล้องกุญแจ คนรู้จักญาติรู้จักก็บางทีมากดออดบางทีได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างเขาก็เปิดประตูเข้ามานะครับสุนัขมันก็จะเป็นสิ่งเตือนภัยให้เรานะครับเขาก็จะ ร้องนะครับ ร้องแล้วก็ทักทายก็คือด้วยการเห่าแล้วก็ออกไปดูอะไรประมาณนั้นนะครับไม่เคยกัดนะครับ ก็เลยว่าให้ ใช้สายจูง นะครับทีนี้ <coughs> ก็พาเขาออกกำลังกายวิ่งบ้างเช้าเย็นหรืออาจจะเป็นเช้าหรืออาจจะเป็นเย็นก็คือพาเขาออกไปสังคมข้างนอก นะครับการที่แล้วก็การที่เรา เอาสายจูงก็จะเป็นการเซฟป้องกัน นะครับ ป้องกันตัวเราเองป้องกันสุนัขของเราด้วย นะครับป้องกันตัวเราเองตามระเบียบตามกฎหมายนะครับคือสุนัขที่มีเจ้าของนี่ ก็ต้อง อยู่ในสายจูง นะครับอยู่ในสายจูงไม่ใช่ว่าปล่อยสุนัขเราไปวิ่งทั่วไปเขาอาจจะไป ทะเลาะกับหมาตัวอื่นหรืออาจจะไป มีปัญหากับ คือบางคนน่ะ ด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือคนชอบสุนัขกับคนไม่ชอบสุนัขน่ะ ไม่เหมือนกันคนชอบสุนัขนี่หมาเขาก็จะมีสัญชาตญาณของเขานะ คนชอบสุนัขมาปุ๊บ เขาก็จะมาลูบจับหัวก็จะมีกลิ่นสุนัข นะครับ ในตัวของเขาเนี่ยสุนัขมันก็จะ รับ นะครับรับ สัมผัสตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าคนที่กลัวสุนัขยิ่งกลัวสุนัขก็ยิ่ง เคยเห็นนะครับตัวนี้เป็นความจริงคนยิ่งกลัวสุนัขนะครับก็สุนัขมันก็ยิ่งจะตามนะครับยิ่งจะ แสดงว่าข่มขู่นะครับคุณต้องยอมฉันนะอะไรประมาณนี้คือเขาต้องขู่เราอย่างผมก็ต้องขู่สุนัขทุกตัวในคอกเพื่อที่จะให้เขารับผมได้ว่าผมเป็น จ่าฝูงนะในคอก ผมต้อง control ผมต้องควบคุมคุณได้นะอะไรประมาณนี้ครับ นะครับก็ใช้สายจูงดีกว่าครับพาเขาออกไปวิ่ง นะครับถ้าตัวหนึ่งสองตัวก็อย่างเช่นในบ้านจัดสรร นะครับมีพื้นที่ในบ้านแค่ ไม่เยอะ นะครับมีพื้นที่ในบ้านไม่เยอะก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับพาเขาออกข้างนอก นะครับตัวหนึ่งสองตัวไม่เกินนั้น นะครับแต่ถ้าหลายตัวก็ต้องมีพื้นที่ นะครับมีอาณาบริเวณให้เขาได้วิ่ง ของผมนี้ประมาณ3ไร่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปล่อยทุกตัวนะครับสุนัขทั้งหมด10กว่าตัวนี่ ก็ กลางวันไว้2ตัวกลางคืนปล่อยไว้2ตัว นะครับ ก็เปิดกรงไว้ นะครับถ้าเขาอยากนอนก็ ให้เขาเข้าไปนอนในกรงโดยทั่วไปเขาจะไปนอนในกรงนะครับเขาจะรู้ว่าที่นอนของเขานะครับ พอเราตื่นมาประมาณตี 5 6 โมงเนี่ยเขาก็จะออกมารับแล้ว นะครับหรือบางทีเราตื่นสาย นะครับเราตื่นสายเขาก็จะเริ่มร้องเรียกแล้ว นะครับว่าทำไมตื่นสายจังอะไรประมาณนี้นะครับโดยทั่วไปก็ผมก็จะตื่นประมาณตี 5นิดๆนะครับก็ จะมาดูแลสุนัขนะครับก่อนจะออกไปทำงาน นะครับนี่คือ ลักษณะวิธีการเลี้ยงนะครับทีนี้ สุนัขไทยหลังอานมีคนถามนะครับว่า กินยังไงนะครับกินยังไง ผมบอกได้เลยว่า การกินอาหารเนี่ยกินได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารคนคืออาจจะเป็นเศษอาหารหรืออาจเราจะทำขึ้นให้เขาโดยตรง นะครับอาจจะเป็นข้าวคลุกนู่นคลุกนี่เขาว่ากันไปได้หมด นะครับ หรือจะเป็น เศษอาหารก็ได้ นะครับกินได้หมดนะครับไทยหลังอาน แต่ว่าให้ระวังเรื่องหนึ่งคือในขณะที่เขายังเล็กๆอยู่นี่ นะครับ ระวังเรื่องก้างแหลมคมนะครับโดยเฉพาะก้างปลานะครับให้ระวังด้วย นะครับเพราะว่า อาจคือเขาอาจจะเคี้ยวยังไม่ละเอียดนะพอเคี้ยวไม่ละเอียดปุ๊บพวก ก้างแหลมคมเนี่ยโดยเฉพาะเช่นก้างปลาเนี่ยครับ ตัวสำคัญเลย ปลานิล ที่มันมีก้าง ตรงแผงหลังเนี่ย คมๆหรือมีกระดูกที่แหลมคม ก็อันตราย นะครับส่วนในหมาโตพวกนี้นะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับเขากินได้หมด นะครับเขากินได้หมด ก็ ให้ระวังแค่นั้นนะครับ ระวังแค่นั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปนี่การตื่นตัวนะครับแสดงว่า มีสิ่งบุกรุก นะครับในขณะที่เรามองไม่เห็นนะครับ ในขณะที่เรามองไม่เห็นแต่เขาจะมีคือเอาง่ายๆก็คือ หูของเขาก็จะได้รับคลื่นความถี่เสียงที่ ไม่เท่ากันกับคนตามที่ได้เรียนมานะครับไม่ รับคลื่นความถี่เสียงได้ ในความถี่ต่ำกว่าคนแล้วก็ในความถี่สูงกว่าคนนะครับก็เลยก็ทำให้การได้ยินนั้น ไม่เหมือนกันนะครับเราไม่ได้ยินนะครับแต่หมาได้ยิน นะครับก็จะตื่นตัวประมาณนี้ นะครับ ก็ ว่าไง สุนัขจะสวยที่สุดนะครับยืนดีสง่าที่สุดในตอนที่เขาตื่นตัวนี่แหละครับตอนที่เขาตื่นตัว นะครับ นี่คือลักษณะของไทยหลังอานทีนี้การเลี้ยงนะครับอย่างตัวหมาโตแบบนี้นี่นะครับเขาไม่ค่อยสกปรกนะครับไม่ค่อยมีกลิ่น ไม่ค่อยมีกลิ่น ก็มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้ ไม่ ไหนนั่งทางนี้ดูสิ เดี๋ยว นั่งลง เขาไม่ค่อยมีกลิ่น อาบน้ำบ่อยไหมนะครับ ไทยหลังอานนี่ก็ยัง เดือนหนึ่งนี่ยังภาพประมาณนี้นะครับเดือนหนึ่งนี่โดยเฉพาะหน้าที่ไม่ใช่หน้าฝนนี่ เดือนหนึ่งก็อาบน้ำประมาณ2 ครั้ง นะครับอาบน้ำ2 ครั้งเองพอนะครับ นั่งลงลุกนั่งลง อาบน้ำ2 ครั้งแต่ว่าถ้าเป็นหมาเล็กก็อาจจะอาบเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีเขาสกปรกนะครับเขายังขับถ่ายไม่เป็นที่เป็นทางไม่เป็นระบบระเบียบ นะครับก็ อาจจะอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้ง หรือถ้าเห็นความสกปรกก็อาบน้ำนะครับ นี่คือการดูแลรักษานะครับส่วนในเรื่อง การถ่ายพยาธิ นะครับการถ่ายพยาธิ คือพยาธิส่วนมากมันก็จะมากับอาหาร อาหารที่เขากินนะครับ บางทีมัน มีเชื้อพยาธิ นะครับกับพื้นดินตามพื้นดินอะไรประมาณนี้ด้วย นะครับถ้าหมาโตก็ 4-6 เดือนครั้งหนึ่งครับ ถ่ายพยาธิ นะครับ 4-6 เดือนครั้งหนึ่ง วัคซีน นี่คือ ถ้าตามฟาร์มทั่วไป นะครับตามฟาร์มทั่วไปเนี่ยอย่างของผมนี่ อาจจะแตกต่างจาก ของคุณหมอนะครับคุณหมอเขาอาจจะไป วัคซีน5โรคอาจจะฉีด2ครั้ง3ครั้งวัคซีน6โรคอาจจะฉีด2ครั้ง3ครั้ง นะครับโดยทั่วไปของฟาร์มเนี่ยด้วยสุนัขไทยหลังอานเนี่ย เขามีภูมิต้านทานที่สูงกว่าสุนัขพันธุ์สายต่างประเทศนะครับ ประมาณ45วันจะฉีดวัคซีนเข็มแรก นะครับ แล้วก็ตอนผ่านไปอีกประมาณ 7ไม่ใช่70ประมาณ80วัน นะครับก็จะเป็นวัคซีนเข็ม2 6โรค นะครับ พอ6โรคเสร็จปุ๊บ ก็เว้นไปอีกประมาณ1เดือนก็ฉีด พิษสุนัขบ้า นะครับให้กับหมาเด็กนะครับ กับหมาเด็ก พอพิษสุนัขบ้าเสร็จก็จบเลยครับปีนั้นก็ไม่ต้องฉีดอีก นะครับ ก็ รอปีหน้าเลย เวลาเดิม นะครับเวลาเดิมก็กระตุ้นวัคซีน6โรคพร้อมกับฉีดพิษสุนัขบ้า นะครับก็แค่นั้น นะครับแค่นั้น การดูแลรักษา นะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องไปหาวัคซีนมาฉีดเอง นะครับหรือ ไม่มีความรู้ความสามารถ นะครับคือฉีดไม่เป็นพูดง่ายๆก็พาสุนัขไป เข้า คลินิกนะครับเข้าโรงพยาบาลสัตว์ นะครับได้เหมือนกัน นะครับอันนี้คือการดูแลรักษานะครับ ส่วนเห็บหมัดนี่ถ้าเราไม่ออกข้างนอก หรือมีสุนัขตัวอื่นเข้ามาในบริเวณบ้านเราเนี่ยสุนัขตัวที่มีพาหะนี่ ยังไงก็ไม่มี ครับยังไงก็ไม่มีอย่างของผมนี่ไม่มีเห็บหมัด แต่จะมีถามว่าเคยมีเห็บหมัดไหมมีนะครับเพราะว่าบางคนบางท่านอยากเอาตัวเมียมาผสมแล้วตัวเมียเขามีเห็บหมัดอยู่ นะครับ ก็ พอติดปุ๊บก็จะติดทั้งด้วยกันทั้งคอก นะครับติดด้วยกันทั้งคอกนะครับก็ ตัวนั้นถ้ามีลักษณะแบบนี้คือเงินค่าผสมครั้งนั้นผมก็ไปกับการรักษา เห็บหมัด นะครับเพราะว่า มีสุนัขอยู่10 กว่าตัวถ้าติดตัวหนึ่งก็ คือการรักษาเนี่ยมันไม่หายภายใน 5 วัน 10 วันนะครับ คือพอเราเริ่มเห็น เห็บหมัดที่ตัวสุนัขนี่บอกได้เลยว่าตอนนี้ มีเยอะแล้วนะครับเขาจะอยู่ตามซอกหลืบตามจุดอับตาม ที่ต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะครับ ตามที่ต่างๆที่เรามองไม่เห็นก็แสดงว่าเห็บหมัดตอนนี้ ได้มายึดพื้นที่ ในบริเวณบ้านในบริเวณคอกของเราแล้ว นะครับเพราะว่าเห็บหมัดนี่ต้องอาศัยเลือด จาก สัตว์เลี้ยง นะครับต้องอาศัยเลือดจากสัตว์เลี้ยงเป็นอาหารของเขา นะครับคือเขาจะอยู่ตามพื้นก็จริง นะครับแต่เขาต้อง ขึ้นมาที่ ตัวสุนัขเพื่อที่จะ ดูดเลือด นะครับขึ้นมาเพื่อจะดูดเลือด นะครับ ก็ ต้องดูแลรักษานะครับอย่างน้อย ถ้าจะกำจัดให้หมดไปจากคอกนี่อย่างน้อยก็ต้อง2 เดือน นะครับ2 เดือน การรักษาโดยทั่วไปนั้นผมก็จะฉีดใช้วิธีฉีด ถ้าหมาโตนะครับหมาโตก็จะฉีดยาพวก ฆ่าเห็บหมัด นะครับคือฉีดเข้าไปแล้วก็จะทำให้เลือดเขาเป็นพิษ สำหรับเห็บหมัดเขากินไปเห็บหมัดก็จะรีบลง นะครับตายไป ตายไปตัวอื่นที่ เพิ่งเกิดยังไม่แข็งแรงก็พอโตมาสักระยะเขาก็จะมาขึ้นสุนัขทุกตัวถ้าฉีดก็คือต้องฉีดทุกตัว นะครับฉีดทุกตัวถ้ามีหมาเด็กด้วยก็ต้องใช้วิธีการอื่นที่ไม่ใช่การฉีด นะครับการหยด นะครับแล้วก็อาจจะ หานะครับคือดูตามตัวเขาถ้ามี เห็บหมัดก็ต้องกำจัด นะครับการกำจัดห้ามบีบบี้นะครับผมพูดไว้ประจำเลยเห็บหมัดห้ามบีบบี้ นะครับก็ใช้วิธีการก็คือเอาแช่ขวดน้ำ นะครับเห็บหมัดเอาใส่ในขวดน้ำหรือขวดน้ำที่ผสมน้ำมัน นะครับให้เขา ตายไปก่อนนะครับค่อยเอาไปทิ้ง นะครับถ้าบีบบี้นี่ เขาอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ในภาวะการขยายพันธุ์ที่ได้ก็เท่ากับการเราไปขยายพันธุ์เพิ่มให้เขา นะครับแช่ขวดน้ำหรือเผาไฟ นะครับได้เช่นกัน นะครับวันนี้ก็เป็นนานาสาระนะครับในการดูแลรักษา นะครับคนที่มือใหม่สำหรับ คนที่คิดจะเลี้ยงสุนัขไทยหลังอาน นะครับ หลักๆสีแดงนี่คนเลี้ยงเยอะครับสีแดง นะครับรองลงมาก็จะเป็นสีสว่าง นะครับรองลงมาก็จะเป็นสีสว่างส่วนสีดำกับสีกลีบบัวนี่ คนจะเลี้ยงน้อยนะครับไม่ค่อยนิยมกัน ครับโดยความเชื่อที่แตกต่างกันแต่ก็ยังมีคนถามหานะครับสุนัขสีกลีบบัวกับสุนัขสีดำ นะครับแต่ โดยทั่วไปแล้วสุนัขก็จะผสมยังไงนะครับผสมยังไงก็จะวิ่งกันอยู่ที่4สี นะครับตามมาตรฐาน นะครับแดงผสมสว่างก็จะออกมาเป็น ดำออกมาเป็นกลีบบัวออกมาเป็นอันเนี้ยอยู่ประจำนะครับอยู่แค่นี้นะครับอยู่แค่นี้ นะครับแดงผสมแดงก็ต้องดูว่า แดงกับแดง2ตัวนี้ มาจากสีแดงกี่ชั้นแล้ว นะครับมันต้องไล่ย้อนไปอย่างนั้น บางคนบอกว่าฉันซื้อมาสีดำมา ผสมกับหมาสีดำเอ้ยทำไมมันได้ลูกออกมาเป็นสีแดงทำไมมันได้ลูกออกมาเป็นสีกลีบบัวสีสว่างด้วย นะครับก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปว่าก่อนหน้านั้นเขามาจากสีอะไร นะครับในจำนวนสีสีนี้ นะครับอันนั้นก็ ต้องศึกษากันนะครับว่า คนที่เลี้ยงสุนัขนั้นอยากได้ลูกหมาสีอะไร นะครับ วันนี้ก็นำนานาสาระนะครับมา พบกับ ทุกท่าน นะครับให้ได้ รับฟังกันนะครับอาจจะมีประโยชน์กับมือใหม่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิดสำหรับ ผู้ที่มีความรู้ นะครับอาจจะคอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้ว่าอันนี้ไม่ใช่นะอะไร แสดงความคิดเข้ามาได้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับล่วงหน้าสำหรับความคิดต่างๆนะครับผมก็อยู่ในวงการไทยแรงงานมาไม่เยอะนะครับประมาณ10 ปีนิดๆนะครับ11 ปี ก็ความรู้บ้างเล็กน้อย นะครับพอที่จะ ถ่ายทอดให้กับบางอย่างได้ นะครับบางอย่างได้ นะครับ อันไหนที่รู้อันไหนที่ไม่รู้ก็จะบอกต่ออันไหนที่ ไม่รู้ก็จะไปสอบถามจากผู้รู้มาพูดให้ฟัง นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ คอกแดนดอกบัว นะครับได้ สื่อสารก็แล้วกันนะครับเป็นช่องทางเล็กๆแลกเปลี่ยนกับผู้ที่สนใจนะครับในการที่จะ เลี้ยงสุนัขไทยหลังอานไว้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ สีแดงหมดแล้วนะครับ มีสีสวาดนะครับอายุตอนนี้ก็ ประมาณ 15-16 วันนะครับยังไม่ได้ทำคลิปนะครับรอให้โตกว่านี้ก่อนสักช่วงประมาณเดือนเศษๆนะครับเดี๋ยวจะ มาอัปเดต นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีภาพนิ่งให้ชมกัน นะครับแต่ว่าวิดีโอนั้นเอาไว้ก่อนนะครับให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน นะครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดงเดินบัวนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ